คุณอายครับ ผมหิวครับมันยังไม่ได้กินข้าวเลยครับคุณนาย นึกว่าใจบุญสุนทาน ทำบุญทำทานนะครับคุณนาย นะครับ
งั้นรออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
เมตตาเกิดชะดาฉันใดขอให้คุณนายสบายนะ
อ่ะหิวก็รีบกินกินซะเดี๋ยวผัวฉันมันกลับมา ไอ้ผัวฉันน่ะมันคนใจดำมันทำแต่ความชั่ว ไอ้ฉันทำบุญทำทานได้ก็ทำเผื่อผลบุญของฉันน่ะจะส่งไปถึงมันบ้าง รีบๆกินซะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง ถ้าเองหิวจริงเองต้องกินให้ได้
ไอ้กล้วยแกทำอย่างนี้ทำไม
เฮียเขาสอนผมมาอย่างนี้เจ๊ เจ๊ก็รู้นี่ว่าเสียไม่ชอบขอทาน เกลียดเข้ากระดูกดำเสียบอกว่าพวกขอทานอ่ะ มันหิวไม่จริง ถ้ามันหิวจริงอ่ะข้าวบนพื้นมันก็ต้องกินให้ได้
นี่มันโรคจิตทั้งลูกน้องทั้งเจ้านายเลยนะเนี่ย แกดูสิเนี่ยแกให้ ให้กินไปได้ยังไงสกปรกขนาดเนี้ยฮะหมามันเดินไปเดินมาย่ำไปย่ำมาไหนจะรองเท้าคนอีกฮะ
เฮียเขาสอนผมมาอย่างนี้เจ๊เจ๊อยากมีปัญหากับเฮีย
ตกลงหลวงพ่อจะให้หรือไม่ให้ ขอกันดีๆอย่าให้ผมหงุดหงิดเลย
โยมถัง ไอ้สิ่งที่โยมถังขอนะอาตมาให้ไม่ได้จริงๆ
ไม่จริงอ่ะทำไมหลวงพ่อจะให้ไม่ได้
แล้วทำไมโยมถังไม่มาคุยเองล่ะ
อ้าว หลวงพ่ออย่าพูดเฉยๆเปลี่ยนเรื่องอื่นสิครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในวัดเนี่ยเงินถังสร้างทั้งนั้นนั่นก็ของฉัง นี่ก็ของฉังไอ้นั่นก็ของฉัง
โอ้ไอ้นั่นมันถังขี้
ถังขี้ก็เอา
โยมถังนะ ถ้าทำบุญแล้วอยากให้ชาวบ้านรู้ อันนั้นไม่ใช่บุญแท้ ถ้าทำชั่วแล้วปิดบังไม่ให้ชาวบ้านรู้นั่นแหละบาปแท้
ผมรู้นะว่าหลวงพ่อนะมีของดีเยอะ
ของดีที่อาตมามีน่ะ มีเพียงธรรมะเท่านั้น ธรรมะจะเป็นสิ่งที่คุ้มครองโยมถังได้ไม่ใช่วัตถุมงคล
หยุดเห่าสักทีได้ไหม
เออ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  โยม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 
หุบปาก ไอ้นี่เดี๋ยวเตะล่วงเลย
โยมโยมโยม
เออขอโทษครับหลวงพ่อเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกผมเลยครับงั้นผมขอขออนุญาตเจริญพรก่อนนะครับ
เฮ้ยเจริญพรนะมันพระพูด อืม จริงๆเลยนะเจริญพรเจริญพร
มี เอ็ม สิบหก สักกระบอกไหมจะยิงให้เกลี้ยงวัดเลย
โอ้โหยิงพระเสีย
ยิงหมาน่ะสิ เห่าอยู่ได้น่ารำคาญ ไปเลย
คือเป็นสหาย เพราะฉะนั้น ขอให้พวกคุณทุกคนตั้งชื่อตัวเองขึ้นมาใหม่ เริ่มจากคุณ
ผมสหายยืนจะยืนหยัดสู้เพื่อประชาชนครับ
ดี คุณ
สหายมุ่งผมจะมุ่งมั่นเพื่อประชาชน
แล้วคุณล่ะ
สหายนำชัยผมจะนำชัยชนะมาสู่ประชาชนครับ
บรรลัยแล้ว งานเข้าแล้วมึง เฮ้ยยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยอะ
แต่กูแอบตั้งไว้แล้ว
อ้าวมึงตั้งไว้แล้ว
เออ กูตั้งชื่อว่าสหายไอซ์
อะไรนะ
สหายไอซ์
โธ่ <laughs> ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยด่ากูทำไม
มันชื่อแบบฝรั่งไม่ได้ชื่อไทยๆหน่อยที่เว้ย กูนี่แอบตั้งกันเว้ยตั้งเดี๋ยวนี้เลยปัจจุบันเลย
ชื่ออะไร
สหายเดย์
สหายเดย์เดรัจฉานนะมึง
ทุย ไอ้ไอ้เด็กนรกมึงไอ้เด็กนรก
แล้วคุณอ่ะ
มึงแล้วไอ้เสียง
ผมชื่อ จาหาย
เอาเร็วๆเลยสิ
โอ้ คนต่อไปเลย
เฮ้ยไอ้นี่มัน
คนใจร้าย แหมไม่ต้องไปทำงงเลยนะอยู่ดีก็ทิ้งเรามาเนี่ยไอ้เราก็นึกว่าหนีไปกับผู้ชายคนใหม่ นี่ถ้ารู้ว่ามากับพักนะให้มาตั้งนานแล้ว มาด้วยกันเลยก็ได้เนี่ย โถ่เอ้ยปล่อยให้เราเสียใจตั้งหลายเดือน
ออกไป